มาแต่อย่างใดค่ะ
พักจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบประเด็นอื่นๆที่เกิดขึ้นกันบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่ประเด็นที่เกี่ยวกับคุณสมบัติของนายสุชาติตระกูลเกษมสุขค่ะ ที่ได้ถูกร้องเรียนว่าพ้นจากการเป็นสนช.ไม่เกิน สิบ ปีตามรัฐธรรมนูญกำหนด แต่ทางวุฒิสภากลับผ่านการเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการปปช.ล่าสุดนะคะ ทางประธานวุฒิสภาออกมาแถลงว่า ตอนนี้ชะลอการนำชื่อขึ้นทูลเกล้าแล้วนะคะ เพื่อให้ทางคณะกรรมการสรรหายืนยันมติอีกครั้ง ให้คุณผู้ชมไปฟังคำแถลงของประธานวุฒิสภาในเรื่องนี้กันก่อนค่ะ
หรือไม่ให้ใคร
รัฐธรรมนูญเขียนเหมือนกับว่า กรรมการสิทธิมนุษยชนวินิจฉัยอย่างไรก็ให้เป็นที่สุด กรรมการสรรหานะขอโทษ กรรมการสรรหาปปช ว่าอย่างไรก็เป็นที่สุด แล้วถ้ามันขัดกันผมสมมติถ้ามันขัดกันแต่ข้อเท็จจริงนี้ยังไม่ปรากฏ เมื่อยังไม่ปรากฏผมก็ยังดำเนินการอะไรไม่ได้ ถ้าจะดำเนินการอะไรไม่ได้เนี่ย ผมก็เห็นว่า ในตอนท้ายของผมเขียนไว้แล้ว นะครับ ว่าผมจะต้องพิจารณาด้วยความ รอบคอบ ในการที่จะนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณา ซึ่งจำเป็นต้องใช้ระยะเวลา เพราะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า กรรมการสิทธิเขาจะมีปัญหาอย่างไร กรรมการสรรหานะฮะขอโทษตกคำคำว่าสรรหาเลย ผมจึงจำเป็นต้องขยายเวลาการที่จะ นำเรื่องนี้ ขึ้นทูลเกล้าสำหรับกรณี นายสุชาติตระกูลเกษมสุข ออกไประยะหนึ่ง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจน นะครับ ก็จึงได้ปกติก็จะต้องให้เขา ลาออกภายในสิบห้าวัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมกำหนดนะไม่มีกฎหมายกำหนดนะฮะ จะให้เขาลาออกภายในกี่วันเนี่ยเป็นอำนาจตามกฎหมายของของผม นะครับ และสำหรับกรณีนายสุชาติผมก็ ขอขยาย เวลาไว้มีคำสั่งแล้วนะครับ จนกว่าผมจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนจึงได้ได้ดำเนินการต่อไป
นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาได้ชี้แจงนะคะว่าตามปกติเมื่อมีการลงมติเห็นชอบจากวุฒิสภาแล้ว ประธานวุฒิสภาจะต้องดำเนินการตามขั้นตอน ก็คือให้ผู้ที่ได้รับความเห็นชอบลาออกจากตำแหน่งและหน้าที่ที่ขัดแย้งกับการดำรงตำแหน่งกรรมการปปช.ภายในระยะเวลาที่กำหนด จากนั้นก็จะนำความขึ้นกราบบังคมทูลต่อไป แต่ในกรณีนี้ปรากฏว่ามีการร้องเรียนเกี่ยวกับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของนายสุชาติตระกูลเกษมสุข ดังนั้นเพื่อให้กระบวนการและขั้นตอนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีความถูกต้อง จึงเห็นควรขยายเวลาการลาออกจากตำแหน่งปัจจุบันของนายสุชาติออกไปก่อน จนกว่าจะได้ข้อยุติจากองค์กรที่มีหน้าที่และมีอำนาจวินิจฉัยค่ะ
ดำเนินการต่อไปยังไง เพราะว่ามันก็เสี่ยงที่วุฒิจะทำผิดกฎหมายเองเช่นเดียวกับกรรมการสรรหา
วุฒิจะไปทำผิดกฎหมายได้ยังไง
ก็ก็โหวตคนที่ไม่
ประธานวุฒิสภาย้ำด้วยนะคะว่าวุฒิสภาไม่ได้โหวตคนที่ไม่มีคุณสมบัติเข้ามาดำรงตำแหน่ง เพราะว่าต้องทำตามกฎหมาย หากทำผิดขึ้นมาก็จะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีได้ ซึ่งทุกคนต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย ด้านนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสรรหาก็ยอมรับนะคะว่าในขั้นตอนการสรรหาได้มีการถกเถียงเรื่องคุณสมบัติดังกล่าว จนต้องมีการลงมติถึง สาม ครั้ง เพื่อให้ได้รายชื่อผู้มาดำรงตำแหน่ง เพราะว่าไม่ต้องการกลับไปเริ่มต้นกระบวนการสรรหาใหม่ ทั้งนี้ตามกฎหมายขั้นตอนของคณะกรรมการสรรหา สิ้นสุดลงแล้วนะคะ แต่เมื่อประธานวุฒิสภาได้ส่งหนังสือขอให้คณะกรรมการสรรหายืนยันมติดังกล่าว ซึ่งก็จะมีการประชุมกันในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะมีความชัดเจนค่ะ
และสืบเนื่องจากประเด็นดังกล่าวนะคะ ก็มีนักกฎหมายไปร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยสมาชิกภาพของวุฒิสภา เก้าสิบ คนในชุดปัจจุบัน สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ เพราะทั้งหมดเคยเป็นอดีตสนช.เช่นเดียวกัน พร้อมกับหยิบยกกรณีปปช.เคยมีมติว่าสนช.ถือเป็นสมาชิกวุฒิสภา ที่จะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.จึงเท่ากับว่าบุคคลเหล่านั้นน่าจะขาดคุณสมบัติชัดเจน สำหรับ เก้าสิบ รายชื่อสวที่ถูกร้อง ก็ปรากฏชื่อของนายพรเพชรวิชิตชลชัย พลเอก สิงห์ศึกสิงห์ไพร พลเอกสมเจตบุญถนอม นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย นายสมชายแสวงการ พลเอกอู๊ดเบื้องบน นายวัลลภตังคณานุรักษ์ และนายกล้านรงค์จันทึก จันทิก นอกจากนี้นะคะ ก็เป็นอดีตนายทหารและอดีตนายตำรวจค่ะ
ส่วนกรณี